มีทีมไหนสนใจบ้าง ตัวอย่างแข้งดังที่ยังไร้สังกัดอยู่ในตอนนี้ ท่ามกลางกระแสการย้ายทีมที่มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แต่มีนักเตะหลายคนที่หมดสัญญากับต้นสังกัดเก่า ไปเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และจนตอนนี้ก็ยังหาทีมใหม่ไม่ได้เลย แน่นอนว่าหลังจากตลาดลีกใหญ่ๆปิดทำการในวันที่ 30 สิงหาคมนี้ตามเวลาท้องถิ่น แต่ละทีมก็ยังสามารถเสริมทัพด้วยการเซ็นสัญญากับแข้งไร้สังกัดได้อยู่ ซึ่งวันนี้จะมายกตัวอย่างว่านักเตะชื่อดังคนไหนบ้างที่ยังเตะฝุ่นอยู่ในตอนนี้ อาเดรียง ราบิโอ เพิ่งหมดสัญญากับยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้นั้นเขาเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่เรื่อยๆ แต่ตอนนี้นั้นแข้งวัย 29 ปียังหาทีมใหม่เล่นไม่ได้เลย มาริโอ เอโมโซ 131 นัดคือจำนวนเกมทั้งหมดที่เอโมโซลงเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดในช่วง 5 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยซีซั่นก่อนเขาลงตัวจริงในเกมลาลิก้าไปมากถึง 29 นัด แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมไหนอ้าแขนรับกองหลังวัย 29 ปีเข้าสังกัดเลย อองโตนี่ มาร์ซิยาล อดีตเจ้าของสถิตินักเตะดาวรุ่งค่าตัวแพงที่สุดในโลกในปี 2015 ที่ย้ายจากโมนาโกไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 36 ล้านปอนด์ มันกลายเป็นว่าทุกวันนี้มาซิยานต้องเป็นคนว่างงานภายหลังหมดสัญญากับปีศาจแดง โดยมันมีข่าวกับเบซิกตัสให้ความสนใจในตัวเขา แต่ก็ไม่มีการยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมเข้ามา โฌแอล มาติป อดีตขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เคยมีข่าวกับเลเวอร์คูเซ่น รวมไปถึงมีรายงานว่าบอร์นมัธกับเซาท์แฮมป์ตันสนใจที่จะพึ่งพาประสบการณ์ของเขาในการลุยศึกพรีเมียร์ลีก แต่จนแล้วจนรอดมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เซร์คิโอ รามอส เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน รามอสสร้างความฮือฮาในการย้ายกลับไปเล่นให้กับเซบีย่าทีมที่ปลุกปั้นเขามาตั้งแต่ระดับเยาวชน แต่การคืนสู่เหย้าของเขาจบเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้น และปัจจุบันกองหลังคนดังวัย 35 ปีก็ยังหาทีมใหม่ไม่ได้ อีเก้ มูเนียอิน แฟนบอลหลายคนยังจำชื่อของมูเนียอินได้เป็นอย่างดี เพราะนี่คือหนึ่งคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับแอตเลติกบิลเบา แต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แข้งวัย 31 ปีต้องแยกทางกับบิลเบา ทั้งที่อยู่กับทีมมานานถึง 15 ปี และเป็นคนที่ลงเล่นเยอะที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของสโมสร ด้วยจำนวน 560 นัดในทุกรายการ วิลเลียม แข้งวัย 36 ปีที่แสดงให้เห็นว่ายังพอเล่นในพรีเมียร์ลีกไหว จากการลงเล่นให้ฟูแล่มระหว่างช่วงปี 2022 ถึง 2024 และทำได้ 10 ประตูจากการลงเล่น 67 นัดในทุกรายการ แต่ก็ยังไม่มีทีมไหนเซ็นสัญญากับเขา มัทส์ ฮุมเมล ดีกรีการลงเล่นให้ทั้งบาเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และทีมชาติเยอรมนี ทำให้ดูผิวเผินแล้วฮุมเมลน่าจะเป็นแข้งไร้สังกัดที่เนื้อหอมคนหนึ่งในซัมเมอร์นี้ แต่เขาก็ยังหาทีมใหม่เล่นไม่ได้เลย ถึงกระนั้นก็มีข่าวซุบซิบว่าเจ้าตัวกำลังเจรจากับเรอัลโซเซดาดอยู่ มีนักเตะคนไหนที่ยังไร้สังกัดอยู่ หรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอล ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ